เดี๋ยวผู้ชายถัดมา
อยากจะทราบว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงเกี่ยวกับการสวดมนต์นะครับ
สวดมนต์เหรอ
ครับเราเราควรจะทำหรือไม่ควรจะทำยังไงครับ
อ๋อ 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 ไม่อยากใช้คำว่ามนต์เลย เพราะว่าคำว่ามนต์มาจากคำว่ามันตะมันตาแปลว่าความรู้ของพราหมณ์ไตรเพท การสวดการใช้ปากพูดคำพุทธเจ้าออกมาเนี่ยศัพท์ของพระศาสดาคือสัจชายะ สัจชายะคือการสาธยายธรรม นะ สัจชายะจำคำนี้ไว้แทนการคำว่าสวดมนต์ได้เลย นะ ดังนั้นคำคำเฉพาะเหล่านี้โยมควรจะรู้ไว้ อย่างวันมาฆบูชาเนี่ยจริงๆพระศาสดาทุกพระองค์ใช้คำเดียวกันหมดเลยว่าวันสาวกานังสันนิปาโต แม้ดันไปแต่งใหม่นะอ่าสาวกานังก็คือสาวกสันนิปาโตก็คือวันประชุมกันของสาวก ผู้เจ้าเราเนี่ยเล่าว่าเก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วผู้เจ้าวิปัสสีมี ตะโยคือสามสาวกานังสันนิปาโตอโหสิอโหสิแปลว่าได้มีได้เป็นได้มีการประชุมกันของสาวกสามครั้ง สามสิบเอ็ดกัปที่แล้วผู้เจ้าสิกขีก็มีตะโยสาวกานังสันนิปาโตอโหสิ สามครั้งเหมือนกันถัดลงมาเรื่อยๆจนกระทั่งองค์ที่เจ็ดคือพระองค์มีเอโกคือหนึ่งสาวกานังสันนิปาโตอโหสิมีการประชุมกันของสาวกเพียงหนึ่งครั้งจำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปเห็นนะ ศัพท์อย่างเนี้ยโยมที่ผู้เจ้าขนาดผู้เจ้าทุกพระองค์ใช้เราน่าจะรักษาเอาไว้ ไม่ควรจะไปแต่งอะไรใหม่ หรือที่พระเจ้าบอกว่า พระองค์เห็นสัตว์ทั้งหลายเปรียบเหมือนบัวสามเหล่า ให้เราเรียนมาบัวสี่เหล่าใช่ไหม ต้องเลิกเลยอ่ะ เพราะผู้เจ้าทุกพระองค์อีกเหมือนกันตั้งแต่เก้าสิบเอ็ดกัปที่แล้วมีพุทธจักขุเห็นสัตว์เหมือนบัวสามเหล่าทุกพระองค์เลย ตั้งแต่ผู้เจ้าวิปัสสีผู้เจ้าสิกขีผู้เจ้า กัสสปะไล่มาจนถึงสมณโคตมะนะ เนี่ยโยม เพราะนั้นศัพท์พวกนี้ก็เหมือนกันสัจชายะ ถ้าเราเปลี่ยนได้ค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆคำนี้ก็จะเป็นคำที่เป็นมาตรฐานยกขึ้นมา สัจชายะแปลว่าสาธยายธรรม คือการใช้ปากพูดคำพุทธเจ้าขึ้นมาหลุดพ้นได้ไหมได้ ต้องมีองค์ห้าคืออะไร สวดคำพุทธเจ้านะต้องเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่น นี้เป็นการสัจชายะที่เป็นไปเพื่อวิมุตตินะ แต่ พวกเราสวดก็ข้อแรกก็ผิดแล้วเป็นคำสาวกหรือคำที่แต่งขึ้นใหม่ใช่ไหม ความเข้าใจก็ไปเข้าใจในคำสาวก ปิติก็ปิติแบบคนตาบอด มันก็เลยผิดรูดมาเรื่อย เช่นอะไร โยมสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น โยมเคยสวดไหมกายเยนะวาจายะวเจตสาวาโดยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีข้าพเจ้าเป็นทาสของพระเจ้าพระเจ้าเป็นนายอิสระเหนือข้าพเจ้า นะ มาสวดมาเป็นสิบปีนะนะพอมาเจอพุทธวจนะเรางงมานานแล้วเราเป็นทาสท่านตั้งแต่เมื่อไหร่ นะทาสก็ทาสวะอืมเรายอมนะอ่าท่านต้องสูงสุดนะ แต่จริงๆพระศาสดาไม่เคยตรัสบอกว่าเราทั้งหลายคือทาสพระองค์ พระองค์บอกว่าเราทั้งหลายเป็นบุตรเป็นโอรสอันเกิดจากปากตถาคตโอ้โหยกให้เราเป็นลูกเลยนะ สูงมากพระเจ้าให้เกียรติเรามาก พระเจ้าให้เราตั้งจิตพระองค์เปรียบเสมือนบิดาเป็นพ่อ เหมือนกับภิกขุกับลูกศิษย์ลูกศิษย์ต้องตั้งจิตในครูอาจารย์อุปัชฌาย์อาจารย์เหมือนกับบิดาเห็นนะ ดังนั้นพวกเราเนี่ยพระเจ้าบอกเลยวาเสฏฐะตรัสกับวาเสฏฐะเนี่ย เนี่ยวาเสฏฐะทั้งหลายอันหนึ่งศรัทธาของผู้ใดแลตั้งมั่นในตถาคตฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคงอันสมณะหรือพราหมณ์เทวดามารพรหมหรือใครๆในโลกก็ตามไม่ชักนำไปทางอื่นได้ผู้นั้นควรที่จะกล่าวอย่างนี้ว่าเราเป็นบุตรเป็นโอรสเกิดจากพระโอษฐ์ของพระผู้มีพระภาคเจ้าเกิดโดยธรรมเนรมิตโดยธรรมเป็นทายาทโดยธรรม เห็นไหมเราทั้งหลายเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เป็นทาสนะ ค้นในบาลีแล้วคำว่าธรรมทาสาธรรมทาโสธรรมทาสังเนี่ย แปลว่าแว่นส่องธรรม เหมือนกระจกเงาส่องส่องความเป็นโสดาบัน คำว่าทาสโดยที่ลักษณะการแปลแบบภาษาไทยว่าเป็นทาสไม่มีที่พระเจ้าตรัสไว้ ว่าพวกเราทั้งหลายเป็นอย่างนั้นไม่มี นี่ไปไปเสิร์ชหามาแล้วแล้วจริงๆพวกเราทุกคนก็เสิร์ชได้คีย์คำว่าทาสทาสะทาสาทาโสเข้าไปสแกนออกมาพระสูตรมีกี่พระสูตรออกมาไม่กี่พระสูตรทั้งหมดนั้นมีแต่เรื่องของแว่นส่องธรรม คือแว่นส่องความเป็นโสดาบันเท่านั้น เข้าใจไหมณวันนี้จึงบอกว่าไม่มีใครโกหกกันได้ เรามีข้อมูล สองพัน กว่าปีอยู่ในมือเท่ากันพร้อมโปรแกรมในการสแกนโยมตรวจได้เลยนะ นั้นเวลาอาตมาอาตมาสอนไปปุ๊บเนี่ยจะมีคนคอยสแกนมาจากทั่วโลกเลยมาคอยจับผิดอาจารย์คึกฤทธิ์อ่ามึงอย่าพลาดนะอาจารย์คึกฤทธิ์อย่าพลาดนะ <laughs> เขาก็ไปสแกนเจอบัวสี่เหล่าขึ้นมาบอกนี่ไงเขาสแกนเจอบัวสี่เหล่า เราก็ไหนเปิดมาดูซิบัวสี่เหล่าเป็นยังไง ปรากฏว่า หัวข้อเขาเขียนว่าพระเจ้าเห็นสัตว์เหมือนบัวสี่เหล่า ก็ไปดูเนื้อในปื๊ดเนื้อในมันมีสามเหล่าแต่หัวข้อมันเป็นคำแต่งใหม่มันไปเขียนสี่เหล่าแหม เกือบเสียท่าอะไรเห็นไหมนะ มันอ่านไม่ละเอียดใช่ไหม เนี่ยไอ้ผิดๆอย่างเงี้ยมีเยอะนะ มันจะมีผิดแฝงไป โยมเลิกทำน้ำมนต์เนี่ยดีแล้วเอ้ยไม่ใช่เลิกทำน้ำมนต์เลิกไปหาน้ำมนต์ เพราะว่าในพระไตรปิฎกเนี่ยโยม ถ้าโยมไปอ่านในพระไตรปิฎกฉบับของ เล่มนี้นะ โยมจะไปเจอเรื่องว่าผู้เจ้าอนุญาตให้ทำน้ำมนต์ แต่ถ้าโยมอ่านทั้งพระสูตร โยมไปเจอต้นพระสูตรเขาจะเขียนว่าพระโบราณอาจารย์รจนาไว้ว่าไม่ใช่คำตถาคตเห็นนะ แล้วก็แต่งเลียนแบบพระพุทธเจ้าด้วยนะแต่งว่าพระเจ้าเนี่ยเรียกพระอานนท์มาสอนปริตเอาบาตรพระเจ้าไปทำน้ำมนต์ประพรมไปทั่วพระนครราชคฤห์ การแต่งอย่างนี้นี่พระเจ้าบอกเลยนรกหนึ่งกัป นะ อ่า ซึ่งจริงๆเรามองทีแรกๆเรามองใคร่ครวญไม่ละเอียดเราก็มองว่าทำไมพระเจ้ารุนแรงขนาดนั้น แค่นี้นรกหนึ่งกัปเลยเหรอ แต่พอไปประมวลดูพระสูตรต่างๆ <coughs> เป็นฐานะที่เป็นไปได้ เพราะว่าอะไร การกระทำเนี่ยผู้รับผลการกระทำมีผลหมดนะ โยมฆ่าสัตว์เนี่ย ไม่ใช่อนันตริยกรรม ถ้าโยมลองฆ่ามนุษย์ขึ้นมา เริ่มหนักขึ้นแล้ว ภิกขุฆ่าสัตว์เป็นอาบัติปาจิตตีย์ปลงได้ด้วยวาจาภิกขุฆ่ามนุษย์ขาดจากความเป็นพระไปเลยนะ ฮะ และถ้าโยมหลุดไปฆ่าพ่อฆ่าแม่ อนันตริยกรรมปิดมรรคผลนิพพานในชาตินั้นเลยนะ นี่ ดังนั้นผู้รับการกระทำมีผล โยมทำบุญกับสัตว์ได้ ทำบุญกับ คนทุศีลก็ได้มากขึ้นทำบุญกับทำบุญกับคนมีศีลได้มากขึ้นอีกทำบุญกับอริยบุคคลได้มากขึ้นอีกนับประมาณไม่ได้ เห็นไหมว่าผู้รับมีผลใช่ไหม ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายไม่ดี ดังนั้นการที่โยมกล่าวตู่ศาสดาด้วยถ้อยคำมันไม่จริง อ๋อคำพุทธเจ้าก็สอดรับไม่ขัดแย้งกัน พุทธเจ้าไม่เคยมาแกล้งเราไม่เคยมาใส่ร้ายไม่เคยมาพูดเบียดเบียนเราไม่เคยเบียดเบียนอะไรเราเลยแต่เราไปเบียดเบียนพระศาสดา ด้วยการแต่งใหม่ทั้งที่พุทธเจ้าไม่เคยทำน้ำมนต์บอกว่าพุทธเจ้าไปทำน้ำมนต์ถ้าโยมเป็นพุทธเจ้าโยมพอใจไหมไม่พอใจ นะ พุทธเจ้าตรัสไว้สิบสามพระสูตรหนึ่งพระสูตรบอกตถาคตไม่ทำแล้วน้ำมนต์ปลุกเสกเลขยันดูหมอดูฤกษ์ดูยาม ตรัสอีกสิบสองพระสูตรสั่งห้ามภิกขุทำอ่า แล้วถ้าภิกขุไปทำพุทธเจ้าจะพอใจไหมไม่พอใจธรรมดาเลย พระองค์เรียกสิ่งนี้ว่าการกล่าวตู่ศาสดาด้วยถ้อยคำอันไม่จริง แค่โยมตรงๆกับพุทธเจ้าซื่อๆตรงๆพุทธเจ้าพูดอย่างไรโยมก็พูดอย่างนั้น ไม่กล่าวตู่ศาสดาละ พุทธเจ้าเรียกว่าแสดงสิ่งที่ตถาคตบัญญัติว่าตถาคตบัญญัติแสดงสิ่งที่ตถาคตภาสิทธิ์ว่าตถาคตภาสิทธิ์แสดงสิ่งที่ตถาคตประพฤติมาว่าตถาคตได้ประพฤติมานั่นคือโยมเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนตรง พุทธเจ้าบัญญัติก็บอกบัญญัติพุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติโยมก็บอกไม่ได้บัญญัติใช่ไหมส่วนใครจะศรัทธาสิ่งที่พุทธเจ้าไม่ได้บัญญัติก็เรื่องของเขาเราไม่ได้ไปห้ามไงไม่ได้ไปห้ามศรัทธา เพียงแต่เราแยกแยะข้อมูลว่าพุทธเจ้าเคยพูดอะไรไม่เคยพูดอะไรเคยประพฤติอะไรไม่เคยประพฤติอะไรแค่นั้นเองใครศรัทธาพุทธเจ้าก็มาเดินตามนี้ใช่ไหมเนี่ย แล้วคนที่ทำอย่างนี้พุทธเจ้าบอกได้อานิสงส์อะไร ผู้เจ้าบอกว่า เขาเป็นผู้ทำมหาชนให้มีความสุขทำความเจริญแก่มหาชนตัวเขาเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากและเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้ตั้งมั่น พระอานนท์ถามว่าอะไรคือสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากที่เขาต้องประสบผู้เจ้าบอกเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัปที่สำคัญคือเขาจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะก็คือนิพพานนั่นเอง นี่คือประโยชน์อานิสงส์ที่โยมจะได้ว่าโยมตรงๆกับผู้เจ้าแค่นี้โยมได้อานิสงส์อะไร ซึ่งดูไม่น่าจะเยอะ นะจริงๆแล้วเยอะนะเพราะมันคืออนุสาสนีปาฏิหาริย์มันมีผลต่อมหาชนจำนวนมาก พระอานนท์เคยชมผู้เจ้าว่าเป็นผู้มีฤทธิ์มากอานุภาพมาก อุทายีได้ยินปุ๊บ เบรกพระอานนท์เลยอานนท์ ท่านพูดแค่นี้มันจะมีประโยชน์อะไรสรรเสริญผู้เจ้าอย่างเนี้ย ผู้เจ้าได้ยินอุทายีพูดอัดอุทายีเลยนะบอกอุทายี ถ้าอานนท์ยังไม่สิ้นอาสวะในภพนี้จะไปได้ไปเกิดเป็นท้าวสักกะเทวราชเจ็ดชาติพระเจ้าจักรพรรดิอีกเจ็ดชาติด้วยการสรรเสริญตถาคตเท่านี้เห็นไหม นี่ นั้นขนาดพระอานนท์พูดขนาดนี้ ยังได้ขนาดนี้แล้วถ้าโยมส่งเสริมคำพุทธเจ้ามากๆโยมจะได้อานิสงส์ขนาดไหนโยมเอาไปคิดกันเองแล้วกัน ใช่ไหมนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะ อ่าเนี่ย อิติปิโสเป็นพุทธวจนะอยู่ พาหุงไม่ใช่ชินบัญชรไม่ใช่แต่มีอิติปิโสลูกผสมนะระวังดีๆอ่า ดังนั้นเวลาทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยโยมเขาจะเป็นลูกผสมนะ คฤหัสถ์นี่แหละแต่งนะแต่งขึ้นนะลูกผสมเอาคำพุทธเจ้ามาแล้วก็ผสมกับคำแต่งใหม่แล้วก็เป็นคำพุทธเจ้าแล้วก็ผสมคำแต่งใหม่สลับกันไปอย่างนี้ ดังนั้นคำลูกผสมมีเยอะโยมนะ นั้น ก็ต้องดูดีๆนะ ทำวัดอันไหนเหรอสาธยายธรรมของพุทธวจนะแล้วกันนะจริงๆแล้วหนังสือทั้งหมดเนี่ย นะ สวดได้หมด นะเพราะพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่าบทใดเป็นบทสวดคำหลุดออกจากปากพระเจ้าดีหมดนะ แต่เพียงแต่เราสังเกตว่าเวลาพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียวพระองค์สวดอะไร พระองค์สวดปฏิจจสุบาทอิทัปปัจจยตา แล้วบทใดที่ที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้ เราจึงนำบทที่พระองค์สอนมากสอนบ่อยสรรเสริญไม่มากนำมาเป็นบทสวดสาธยายและที่พระองค์สาธยายเอง ดังนั้นเราจะเสียเวลาสาธยายสักทีหนึ่งเราไปสาธยายอะไรที่พระองค์พูดไว้น้อยเราต้องสาธยายที่พระองค์สรรเสริญไว้มาก เพราะพระองค์บอกว่ามหาชนจะเดินตามที่พระองค์สรรเสริญเอาไว้เห็นไหมเนี่ยมันเป็นตรรกะโยงกันหมดเลยจริงๆพระเจ้าพูดเทคนิคพวกนี้ซ่อนๆเอาไว้ทั้งหมด นะเข้าใจไหม
ขอโอกาสครับพระอาจารย์ตอนนี้สามทุ่มสิบแล้วครับพระอาจารย์ครับ
อืม อ่าฮะ เปิดอะไรให้โยมแม่ฟังใช่ไหมเปิดอานาปานสติ นะขอข้างหลังนิดแถมนิดหนึ่งโยมผู้ชายข้างหลัง
ท่านมั่นใจแค่ไหนครับว่า
อ่าฮะ
ท่านจะเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรมศาสนาของ
นะฮะ
ของในประเทศไทยที่มันผิดไปจากพุทธวจนะที่ท่านสอนอย่างเช่น
นะฮะ อ๋อ
ประเพณีต่างๆเช่นกฐินผ้าป่า
อ๋อ
รดน้ำมนต์พุทธพาณิชย์มากมาย
อ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ
แล้ว
อ่าฮะ
ไม่เกิดความขัดแย้งในอนาคต
อ๋ออ๋อนี่เราทำแบบพุทธเจ้าอย่างนี้โยมมีวิธีเราไม่ต้องคิดเองเลยพุทธเจ้าบอกยังไงรู้ไหมวิธีแก้ความขัดแย้งวิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ การปราบเสี้ยนหนามหลักต่อการทำอะไรก็ตามอย่างเนี้ยเวลามีคิดไม่เหมือนกันพุทธเจ้าบอกสร้างคนดีให้มากขึ้น เราไม่ไปเปลี่ยนเขาเราไม่ไปว่าเขา เราสร้างคนที่เข้าใจ พุทธเจ้ามีถึงขนาดบอกวิธีถ้าเกิดสองกลุ่มไม่เท่ากันนะให้พยายามดึงคนที่พอดึงได้เนี่ยดึงเข้ามาดึงออกมาทีละคนไอ้พวกนี้จะค่อยๆหมดกำลังไปเองเองทีละน้อยนะเราไม่ไปแบบว่าโอ้ไปเปลี่ยนทั้งก้อนคิดเยอะอย่างนั้นไม่สำเร็จค่อยๆดึงมาพุทธเจ้าสอนมาแล้ววิธีนะไปหาในพระสูตรมีหมดนะนี่เป็นอย่างนี้ อ่าฮะ อ่าสุดท้ายสุดท้ายหลายสุดท้ายแล้วนะ